นี้นะคะเมื่อเราได้แล้วนะคะเราก็เอาใส่ไส้ลงไปนะคะ แล้วค่อยๆจับกลีบค่ะ นี่นะคะ มือก็หนีบไว้ค่ะ มือเบาๆอุ้ยขอโทษนะคะ ใช้อุ้งมือเรานะคะ นี่ค่ะ จับกลีบไปเล็กๆค่ะ ท้ายสุดแล้วก็หนีบเข้าไว้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ น้ำให้เขาเดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ อันนี้คือตัวน้ำจิ้มนะคะเราก็ใส่น้ำส้มสายชูค่ะเพื่อไล่กลิ่นออกไปนะคะ ใส่ประมาณ1ทัพพีค่ะ กลิ่นเขาเริ่มไม่มีกลิ่นของน้ำส้มสายชูแล้วนะคะเราก็ค่อยๆ ใส่น้ำตาลค่ะ ละลายน้ำตาลให้แบบว่าละลายเลยนะคะ ใส่เกลือค่ะ1ช้อนนะคะ แล้วก็ตัวซีอิ๊วดำหวานค่ะ ใส่2ช้อนนะคะ2ช้อนพูนๆละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ กวนให้แบบน้ำตาลเกลือเขาละลายดีเสร็จแล้วเราก็ยกลงนะคะชิมดูค่ะ เปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดปลาแรมปลาแรมนะคะ ท้ายสุดเราค่อยใส่พริกค่ะใส่พริกป่นนะคะ พริกป่นเราใส่แค่ปลายช้อนนะคะเพราะว่าพริกขั่วเองจะมีความเผ็ดมากเลยทีเดียวนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเผ็ดก็จะใส่เยอะขึ้นมาได้นะคะตอนนี้ชิมดูก็ได้ค่ะหรือว่าจะรอให้เย็น ชิมดูอีกทีนึงเอาถูกปากเรานะคะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมซึ้งนึ่งกันค่ะ เมื่อเราห่อเสร็จแล้วเราก็นำไปนึ่งนะคะตามขนาดนะคะเพื่อนๆ20หรือ25บางทีก็30นะคะตามขนาดที่เราทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะใช้เดือดน้ำเดือดๆแล้วเราค่อยไปวางนะคะเนี่ยค่ะ นุ่มนะคะ ท้ายสุดนะคะหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเพื่อนๆนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามด้วยดีกันเสมอมา อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะเพื่อไม่พลาดเมนูใหม่ๆที่เราจะลงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ น้ำให้เขาเดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่อันนี้คือตัวน้ำจิ้มนะคะเราก็ใส่น้ำส้มสายชูค่ะเพื่อไล่กลิ่นออกไปนะคะ ใส่ประมาณ1ทัพพีค่ะ กลิ่นเขาเริ่มไม่มีกลิ่นของน้ำส้มสายชูแล้วนะคะเราก็ค่อยๆ ใส่น้ำตาลค่ะ ละลายน้ำตาลให้แบบว่าละลายเลยนะคะ ใส่เกลือค่ะ1ช้อนนะคะ แล้วก็ตัวซีอิ๊วดำหวานค่ะ ใส่2ช้อนนะคะ2ช้อนพูนๆละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ กวนให้แบบน้ำตาลเกลือเขาละลายดี เสร็จแล้วเราก็ยกลงนะคะ ชิมดูค่ะ เปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดปลาแรมปลาแรมนะคะ ท้ายสุดเราค่อยใส่พริกค่ะ ใส่พริกป่นนะคะ เมื่อเราห่อเสร็จแล้วเราก็นำไปนึ่งนะคะ ตามขนาดนะคะเพื่อนๆ 20 หรือ 25 บางทีก็ 30 นะคะ ตามขนาดที่เราทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ ใช้เดือดน้ำเดือดๆแล้วเราค่อยไปวางนะคะ เนี่ยค่ะ นุ่มนะคะ ท้ายสุดนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามด้วยดีกันเสมอมา อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดเมนูใหม่ๆ ที่เราจะลงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำให้เขาเดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ อันนี้คือตัวน้ำจิ้มนะคะ เราก็ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ เพื่อไล่กลิ่นออกไปนะคะ ใส่ประมาณ1ทัพพีค่ะ กลิ่นเขาเริ่มไม่มีกลิ่นของน้ำส้มสายชูแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆ ใส่น้ำตาลค่ะ ละลายน้ำตาลให้แบบว่าละลายเลยนะคะ ใส่เกลือค่ะ1ช้อนนะคะ แล้วก็ตัวซีอิ๊วดำหวานค่ะ ใส่2ช้อนนะคะ2ช้อนพูนๆละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ กวนให้แบบน้ำตาลเกลือเขาละลายดี เสร็จแล้วเราก็ยกลงนะคะ ชิมดูค่ะ เปรี้ยวหวานแล้วก็เผ็ดปลาแรมปลาแรมนะคะ ท้ายสุดเราค่อยใส่พริกค่ะ ใส่พริกป่นนะคะ พริกป่นเราใส่แค่ปลายช้อนนะคะ เพราะว่าพริกคั่วเองจะมีความเผ็ดมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเผ็ดก็จะใส่เยอะขึ้นมาได้นะคะ ตอนนี้ชิมดูก็ได้ค่ะ หรือว่าจะรอให้เย็น ชิมดูอีกทีนึง เอาถูกปากเรานะคะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมซึ้งนึ่งกันค่ะ เมื่อเราห่อเสร็จแล้วเราก็นำไปนึ่งนะคะ ตามขนาดนะคะเพื่อนๆ 20 หรือ 25 บางทีก็ 30 นะคะ ตามขนาดที่เราทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ ใช้เดือดน้ำเดือดๆแล้วเราค่อยไปวางนะคะ เนี่ยค่ะ นุ่มนะคะ ต้นกุ้ยช่ายนะคะ ตัว ลำต้นนะคะ ตัวขาวๆเนี่ยนะคะ เราจะซอยแบบชิ้นเล็กๆถี่ๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะมีความแข็งค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ส่วนตัวใบค่ะ แล้วก็จะซอยออกมาใหญ่มานิดนึงนะคะ เล็กๆขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปล้างนะคะ ค่อยๆทำเขาเบาๆ เพราะว่ากลัวเขาจะช้ำนะคะ จะไม่สวยเอาค่ะ กุ้ยช่ายนะคะ ใบต้นกุ้ยช่ายนะคะ เราไปนำไปล้างแล้วก็หั่น ตามที่แนะนำไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เบกกิ้งโซดาค่ะ การใส่เบกกิ้งโซดาจะทำให้ตัว กลิ่นของตัวกุ้ยช่ายอะค่ะ จะมีความกลิ่นเขาดับกลิ่นลดลงนะคะ ก็จะได้ไม่เหม็นหืนนะคะ แล้วก็จะมีความ นุ่มกรอบไปในตัวไปด้วยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือด้วยค่ะ ใส่เกลือไม่ต้องเยอะนะคะ ใช้แค่ปลายช้อนขนาดนี้นะคะ เพราะถ้าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวจะเค็มเอาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อย่าทำแรงเกินไปค่ะ ถ้าเกิดทำแรงเกินไปเดี๋ยวเขาจะช้ำเอานะคะ เดี๋ยวขอตัวผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็กรองนะคะ เอาน้ำออกให้หมดค่ะ อย่าให้มีน้ำหลงเหลือนะคะ ความกลิ่นเขาจะได้ออกไปตามน้ำ แล้วก็เวลาเราห่อจะได้ห่อสวยนะคะ ไม่เหนียวไม่เละนะคะ เสร็จแล้ว เราก็พักไว้ก่อนค่ะ ไปทำตัวแป้งกันค่ะ แป้งมันนะคะ แป้งมันสำปะหลัง1ถ้วยค่ะ 1ถ้วยก็ตามขนาดของเพื่อนๆเลยนะคะ แป้งมันจะ1ถ้วย แป้งข้าวเจ้าจะครึ่งถ้วยนะคะ1ต่อครึ่งนะคะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ ครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ผสม ขอโทษนะคะ สักครู่ค่ะ เกลือด้วยนะคะ ไม่ถึงช้อนค่ะ ครึ่งช้อนนะคะ เพื่อให้ได้รสชาติค่ะ น้ำตาลนะคะ เราใส่1ช้อนนะคะ เพื่อให้มีรสชาตินะคะ หวานหวานหวานเค็มตัดให้มีรสชาติค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้เราตั้ง หม้อเลยนะคะ ต้มน้ำให้เดือดเดือดเลยค่ะ รอทำแป้งนะคะ ตอนนี้เราก็ผสมให้เข้ากันรอไว้ก่อน หลุมตรงกลางไว้นะคะ แล้วก็นำน้ำมันพืชค่ะ ใส่ไปก่อนเลย ประมาณ2ช้อนนะคะ การใส่น้ำมันพืชจะทำให้ตัวขนมมีความเงานะคะ ความมันความเงาจะสวยนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆเทใส่นะคะ บอกไม่ได้นะคะเพื่อนๆว่าใส่ประมาณไหน คือสังเกตง่ายๆ เราค่อยๆผสมนะคะ ใช้ตัวทัพพีหรือว่าตัวไม้พายนะคะ เพราะว่ามันร้อนมากเลย ไม่งั้นลวกมือ แย่เลยนะคะ ค่อยๆใส่ไปทีละน้อยๆค่ะ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ จับตัวกันดีนะคะ แล้วก็ใส่เพิ่ม ค่อยๆใส่ทีละน้อยก็ได้ค่ะ ขาดดีกว่าเหลือนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใส่มากไปก็จะทำให้ตัว แป้งเละได้ค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆใส่ไปทีละน้อยๆค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจับตัวกันแล้วค่ะ ก็ค่อยๆใส่ไปนะคะ เพื่อนๆก็จะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่บอกสูตรที่แน่นอน ชัดเจนจะได้ตวงกันง่ายๆ อันนี้คือถ้าเราทำเอง ทำทานเองที่บ้านนะคะ ทำแบบง่ายๆ ไม่ต้องชั่ง ไม่ต้องตวงอะไรให้มันยุ่งยากนะคะ เพราะว่าแถวบ้านก็คือเอาแบบง่ายๆเรานี่แหละค่ะ บางทีเรากะให้เท่านี้ แต่เพื่อนๆทำเยอะ หรือทำน้อยเกินไป มันก็จะได้ไม่ ว่ากันนะคะ ว่า เออ ทำไมฉันได้ทำแบบนี้แล้วเป็นอะไรอย่างนี้อะไรอย่างค่ะ เราก็คือเพิ่มปริมาณ เพิ่มการกะเอาว่าคือแป้งข้าวเจ้า ครึ่งถ้วย แล้วก็ตัวขนม ตัวแป้งมัน1ถ้วย ก็คือ1ต่อครึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มปริมาณเอาค่ะ เดี๋ยวขอตัว คลุกเคล้าให้เข้ากันสักครู่ก่อนนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำแป้งนวลค่ะ แป้งนวลคือ แป้งตัวแป้งข้าวเจ้านะคะ หรือว่าจะใช้แป้งมันก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆนวด การนวดจะทำให้ขนมนุ่ม แล้วก็ มีความ บาง ละมุนลิ้นมากกว่ากันนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ค่อยๆนวดไปนะคะ ถ้าเกิดเขาติดมือ แล้วก็นำแป้งนวลโรยก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวนวดก่อนนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะ เราทำเป็นก้อนกลมๆเล็กๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ เราไม่มีที่ คลึงนะคะ เพื่อนๆมีตัวคลึงก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้แทนค่ะ ได้เรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้ แก้วนะคะ กดลงไปเลยค่ะ ทำให้เขาได้แผ่นนะคะ แล้วเราก็เอาลอกออกค่ะ จะได้แผ่นกลมๆประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดค่ะ นี้นะคะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็เอาใส่ไส้ลงไปนะคะ แล้วค่อยๆจับกลีบค่ะ นี่นะคะ มือก็หนีบไว้ค่ะ มือเบาๆ อุ๊ย ขอโทษนะคะ ใช้อุ้งมือเรานะคะ นี่ค่ะ จับกลีบไปเล็กๆค่ะ ท้ายสุดแล้วก็หนีบเข้าไว้นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ท้ายสุดนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามด้วยดีกันเสมอมา อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดเมนูใหม่ๆ ที่เราจะลงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ น้ำให้เขาเดือดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ อันนี้คือตัวน้ำจิ้มนะคะ เราก็ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ เพื่อไล่กลิ่นออกไปนะคะ ใส่ประมาณ1ทัพพีค่ะ กลิ่นเขาเริ่มไม่มีกลิ่นของน้ำส้มสายชูแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆ ใส่น้ำตาลค่ะ ละลายน้ำตาลให้แบบว่าละลายเลยนะคะ ใส่เกลือค่ะ1ช้อนนะคะ แล้วก็ตัวซีอิ๊วดำหวานค่ะ ใส่2ช้อนนะคะ2ช้อนพูนๆละค่ะ เสร็จแล้วเราก็ กวนให้แบบน้ำตาลเกลือเขาละลายดี เสร็จแล้วเราก็ยกลงนะคะ ชิมดูค่ะ เปรี้ยวหวาน แล้วก็เผ็ดปลาแรมปลาแรมนะคะ ท้ายสุดเราค่อยใส่พริกค่ะ ใส่พริกป่นนะคะ พริกป่นเราใส่แค่ปลายช้อนนะคะ เพราะว่าพริกคั่วเองจะมีความเผ็ดมากเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเผ็ดก็จะใส่เยอะขึ้นมาได้นะคะ ตอนนี้ชิมดูก็ได้ค่ะ หรือว่าจะรอให้เย็น ชิมดูอีกทีนึง เอาถูกปากเรานะคะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมซึ้งนึ่งกันค่ะ เมื่อเราห่อเสร็จแล้วเราก็นำไปนึ่งนะคะ ตามขนาดนะคะเพื่อนๆ 20 หรือ 25 บางทีก็ 30 นะคะ ตามขนาดที่เราทำชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ ใช้เดือดน้ำเดือดๆแล้วเราค่อยไปวางนะคะ เนี่ยค่ะ นุ่มนะคะ ท้ายสุดนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามด้วยดีกันเสมอมา อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ เพื่อไม่พลาดเมนูใหม่ๆ ที่เราจะลงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดี